สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดี สวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะคะ อยู่แอดชูก้า Sugar Free นะจ๊ะในช่องชูก้า Sugar Free สวัสดีค่ะคุณสอนเมีย สวัสดีค่ะคุณห่างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมินิอจอสวัสดีค่ะ วันนี้แอดชูก้าเหมือนเดิมนะคะกับเกม Werewolf Hunt นะ วันนี้แอดพกมา 5,000 นะจ๊ะ เกมนี้แอดเคยเล่นมาก่อนแล้วแต่ว่า ตอนนั้นแอดไม่ได้กำไรนะจ๊ะแอดขาดทุน มาดูตารางการจ่ายก่อนสัญลักษณ์ scatter ตามนี้นะจ๊ะวายเป็นน้องหมาป่าอ้าปาก ตัวจ่ายแพงสุดเป็นคุณลุงนะ scatter เข้า4ตัวหมุนฟรีนะคะจะมี พระจันทร์3สีนะคะซึ่งแต่ละตัวจะมีอัตราการจ่ายหรือว่าการคูณไม่เท่ากันนะคะที่รัก สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ8คนดู ไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยแล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณนาทีสวัสดีแอคคนสวยโอ้ยน่ารักจังเลย พี่โตบอกว่าชื่อ Sugar Free ต้องว้าวดอกแรกมาแล้วจ้าพี่ควีนโอ้โหมัวแต่อ่าน โอ้โหวันนี้แอดมากระดวงนะคะเมื่อเช้ากินเกลือไปเยอะเลยหมดเป็นหมื่นนะคะดอกนี้ต้องเอาคืนแล้วล่ะ แต่หมุนต่อเลยจ้า คุณโตบอกว่าชื่อ Sugar Free ต้องมีของหรีให้แล้วครับอะไรของหรีคะที่รักของฟรีหรือเปล่าสเตฟลันทุ่งบอกตามมาเลยค่ะคุณสเตฟลันทุ่งนะคะ คุณมิ้นสวัสดีค่ะแอดคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนเลยนะ คุณจันบอกได้แบบไม่ตั้งตัวใช่เลยค่ะคุณจัน เมื่อเช้าแอดไปเล่นนะคะโดนกินยับเลยนะคะกินเกลือไปเยอะเลยหมดเป็นหมื่นเลยนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไหนๆก็มาแล้วปรับเบ็ดเลยแล้วจ้า วันนี้แอดทุนเยอะนะเนี่ยใช่ค่ะวันนี้แอดทุนเยอะนะจ๊ะเมื่อเช้าก็หมดไปเยอะเนาะวันนี้จะมาเอาคืนนะคะ กับช่วงเวลา bonus time นะจ๊ะ คุณโตบอกใครคือมิ้นท์นะอันนี้ต้องไปคุยกันเองนะคะแอดชูก้าไม่ทราบนะที่รัก สวยดอกนี้สวยสวย มาแล้วก็ปรับ bet เลยละกัน วันนี้แอดจะไม่ยอมกินเกลือนะคะทุกคน หลังจากกินเกลือตะเตือนไตมาหลายวัน คุณหังบอกว่าคุณสามารถเดิมพันมากกว่านี้ได้ไหมได้แน่นอนค่ะที่รัก อยากได้ไหมเท่าไหร่คะคอมเมนต์มาเลย scatter ลง2แต่ไม่ต่อ ยังไงเนี่ยคุณนัตตี้ช่วยแอดลุ้นด้วยนะ โอ้โหไม่มา จันบอกไม้200คุณจันใจเย็นๆนะจ๊ะ คุณโตบอก500ครับบุยคุณโต ไว้ลง2ตัวแต่ไม่ค่อยมานะอยากชม scatter ลงให้ครบมั่งอ่ะ คุณจันบอกมีคนมากกว่าใช่ค่ะคุณจันจัดการคุณโตเลยนะ ขออนุญาตไล่ bet ไปเรื่อยๆนะคะที่รักใจเย็นๆนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ โอ้โห scatter ไม่ลงเลยยังไง คุณจันบอกว่าไม้200เหรอแอดขอครึ่งทางไม้50แล้วกันนะ หมุนเองเลยแล้วกันค่ะ คุณโตบอกว่าคุณใช่คนไทยไหมคะ <laughs> คุณโตถามใครคะถามแอดชูก้าหรือเปล่า มินี่บอกแอดใจสู้เลยนี่ใช่ค่ะ จัดไปคูณ3แต่ได้น้อยเหลือเกิน scatter 3ตัวแล้วขออีกตัวได้ไหม ตึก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 ยังไงไม่มาโอ้โห น้ำตาจะไหลได้คูณ2มาแทนนะ สวย โอ้ไม่ลงยังไงคะขอหน่อยได้ไหม ตอนนี้โอ้โหหมดไป 2,000 แล้วนะ big win มาจ้าดอกนี้ 3,450 สวยๆโอ้โหปรบมือสิคะรออะไร ว้าว สวยงามพระราม8คุณใช่คนไทยไหมครับแอดชูก้าเป็นคนไทยนะคะที่รัก เกมนี้มีแจ็คพอตไหมแน่นอนนะคะแต่ช่วง bonus time นะคะแอดว่าต้องมีวันนี้แอดรู้สึกได้แอดมีลางสังคูณ10แต่ ได้แค่75คุณมิ้นบอกแอดสุดมา <laughs> ไม่ค่ะที่รักวันนี้แอดมาเอาคืนนะคะเมื่อเช้าโดนไปเยอะ คุณ XCCC ทำไมแอดยังโสดครับ เพราะไม่มีใครเอาแอดนะคะที่รัก แอดอาจจะสวยเกินไปวันนี้แบบนี้900เบาๆ ขอ scatter ลง4ตัวสวยๆได้ไหมอ่ะ ดนตรีทำให้ลุ้นมากใช่ค่ะคุณเนตตี้ดนตรีลุ้นสุดๆสวยยังไงไม่ต่อเลยอ่ะโอ้โหเสียงแหบแล้วนะ ลุ้นจนเสียงแหบแล้วนะ คุณมินี่บอกป้าด คุณเนตตี้เอาใจไปเลยค่ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ใช่เลยนะคะคุณมินี่โอ้โห900เปล่าๆ ไหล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  วายลง2ตัวเท่านั้น2 ไป675คุณปีดาบอกว่าเสียงแหบไม่เป็นไรขอฟังเสียงตามของแอดหน่อยโอ้โหเป็นแฟนคลับตัวจริงใช่ไหมคะเนี่ย ตามแอดเป็นเอกลักษณ์คูณ3ดอกนี้1,100นะจ๊ะเบาๆโอ้ยวันนี้แอดมากับดวง ขออนุญาตทำอารมณ์สักครู่ได้ไหมคะกว่าจะหาเสียงตามได้นะคะคุณปีดา คุณใช่ไหมใครคนนั้นคนที่เคยรักกันคนนั้นเขาคือใครโอ้ยมาเป็นเพลงนะเธอ อย่าหยอดเราเดี๋ยวเราคิดจริงโอ้ scatter ไม่ลงให้เราเลยนะคะ ถ้าเราลุ้น scatter ลง4ตัวนะอยากชมพระจันทร์งามๆอ่ะ โอ้โห คุณถามบอกว่า ช่วยลืมตาให้มากขึ้นจะได้ไหมโอ้โหแอดลืมตาปีแล้วคุณหาง มืนตาแหโอ้คนบันไดเจ้าคนบันได ที่รักมันเป็นแอปพลิเคชันนะคะ อนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันหัวร้อนแล้วมันไม่มาเนี่ย มันต้องจ่ายสิ เธอเห็นตาเราไหม เราลืมตาแล้วนะ คูณ3แต่ยังไงแต่ไม่แตก โอ้ตัวคูณเยอะมากนะคะจากที่สังเกตแต่ไม่ลงเลยอะ scatter ขอ4ตัว นัดล้างตาดอกนี้เราจะหมู่หรือจะ พูดเสียงอีสานน่ารักอ่ะ แอดเป็นคนทุกที่ค่ะพูดได้ทุกภาษาเลยนะคะไปอยู่ตรงไหนก็พูดได้เบอร์ แต่คนบ้านไหน คนทุกที่ค่ะที่รักอยู่ที่ไหนก็เป็นคนที่นั่นเลยนะคะ โอ้โห ไม้200เลยเนี่ย ไม่มาเลยนะคะ scatter ลงวันนี้ทำไม scatter ขี้เหนียวอ่ะ โอ้สองตัวขอตัว ใส่โอ้โหใจเต้นตึกตัก ลงมาฮะโอ้โหขี้เหนียวชิบหาย อะไรแอดคืออะไรคะคุณแชมเปญ พี่ดาบอกแอดขอแตกแบบ mega win หน่อยโอ้โหแอดเสียงแหบแล้วนะจุดนี้ ขอแตกแบบ mega win หน่อยแอดยังเห็นรางวัลกระจายเหมือนพลุแตกโอ้โหแอดก็ภาวนาเลยค่ะที่รักวันนี้แอดเล่นของมาแล้วนะ เมื่อกี้พกมา 5,000 อันนี้หมดไปแล้วนะ 2,000 อ่ะ scatter โอ้โหลง2ตัว ใจร้ายมากเลยอ่ะ แชมเปญบอกว่ายิ้มหวานหวานให้ดูซิ พูดเขมรให้ฟังหน่อย เขมรพูดยังไงเนาะเดี๋ยวนึกกันเด้อ คูณ2 80จ้ายังไงดอกนี้ไม่มา พูดเขมรเดี๋ยวแอนนึกไม่ออกอ่ะเขาพูดอะไรกันนะ บองสราโนนะจ๊ะคุณ XXCN โอ้โหชื่ออ่านยากมากเลยที่รัก แอดเล่นของอะไร แอดเล่นของเล่นค่ะที่รัก หยอกหยอกนะ แอดเพื่อนแซวแอด โอ้โห แต่คุยเงินเราหมดแล้วเนี่ยนะจุดนี้ยังไงก่อน เสียจุย เหลือเวลาอีกนิดหน่อยเราขออนุญาต ไป เติมเครดิตสักครู่ที่รัก มาค่ะค่ะที่คุยหลายนะคะ แอดพูดเพลินนะไม่ดูทุนเลยใช่ค่ะที่อ่านคอมเมนต์โอ้โหเสียจุยอ่ะเติมมาใหม่ 5,000 นะคะ โอ้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะเอ็ดหมดไปแล้ว 5,000 นะท่านผู้ชม แอดคุยเพลินนะคุณแอตตี้หัวเราะเลยแอดคะเกิดอะไรขึ้น คุณหางแอดเงินหมดนะคะคุณหางขออนุญาตกู้หน่อยได้ไหมคะ 5,000 เราก็หมดไปรัวๆนะจุดนี้ทำไมมันไม่แตกให้แอดเลยอะ อะไรดูจะได้กินเกลืออีกวันหนึ่งแล้วนะจ๊ะ แอดขอสาวถ้ำหน่อยโอ้ที่รักขอเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจัดให้นะคะวันนี้แอด ช่วงเวลา แอดไลฟ์ทุกวัน สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มโดยประมาณนะจ๊ะ หมดไปแล้ว 5,000 นะ แวววุบไม่จ่ายเลยนะดอกนี้โอ้หมดไปอีก8หมดไปแล้ว 8,000 สิ โอ้โหเมื่อเช้าอีกเป็นหมื่นนะคะดอกนี้กินมาม่าเป็นเพื่อนกันนะคะที่รัก แอดขอเงินหน่อย ขออนุญาตแจกมาม่าคนละห่อ2ห่อนะจุดนี้ ลุ้นจนแสบคอก็ยังไม่มานะคะไม่แตกให้เลยนะ วันนี้ไม่ได้ดูสติ๊กเกอร์ลงสีจันทร์ไม่ได้ชมพระจันทร์เลยนะ โอ้โห คุณบอกว่าให้แอดไปฟอกไตอีกรอบเผื่ออะไรจะดีขึ้น คุณมิมี่ แอดไปตรวจไตแล้วนะคะไม่เป็นโรคไตนะ แต่ก็ชอบกินเค็มเหลือเกิน โอ้โหไม่มาวันนี้โคตรเกลือเลยอะ สู้ชีวิตมาก สุดๆค่ะคุณมิ้น น้ำตาจะไหลแล้วตอนนี้หมดไปเยอะ โอ้แววโคตรเกลือ เสียงก็แหบแล้วนะณจุดนี้ยังไม่มาเลยอะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดี15ท่านด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยเราจะหมดไปเยอะแล้วนะวันนี้ขอคนละ1ไลค์ ก็ดีใจแล้วนะขอบคุณที่เข้ามาชมกันด้วยมาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะที่รัก โอ้โหอะไรดูจะกินเกลืออีกวันนะคะเปลี่ยนจากชื่อชูก้าเป็นชื่อเกลือดีไหมอ่ะ โอ้ยคูณก็เยอะแต่ไม่ลงเลย หมุนต่อดีไหม สีไปต่อหรือสีพ่อสามีทุกคน โอ้ หมดเป็นหมื่นจริงๆนะคะวันนี้ 1,500สุดท้าย หมดยอดนี้ไม่มีต่อแล้วนะ ไม่เติมแล้วนะแอดไม่เติมแล้วนะ กินแกรบแสบดาวอีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้ scatter ทำไมขี้เหนียวจังเลยอ่ะ ไม่ลงปุ้งปังปุ้งปังเลยอ่ะ โอ้โห มาทีละ10แว่นตาแถวแรกไม่ลงมามั่งเลย แถวหนึ่งโอ้ย คุณไปได้ โอ้ยเสียงแหบแล้วนะ แอดผมอยากให้แอดแหล่งใต้ แหล่งใต้พูดยังไงคะที่รักแอดไม่เคยไปอยู่ใต้จักเถื่อเลยนะ แอดอยู่แถวลอสแอนเจลิสอย่างเงี้ยนะคะที่รักหรือว่าอยู่แถว Korea นะโคเรียทาวน์นะคะ หรือไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่นะ คุณจันบอกขาดทุนแล้วขาดทุนย่อยยับค่ะคุณจัน ได้มาทีละ50เสียทีละ5,000 16 800มาต่อชีวิตอีกนิดนึงนะ คุณมิ้นบอกหมดดากโอ้คุณมิ้นอย่าหัวเราะเยาะแอดอย่างนี้นะคะใจไม่ดีเลยอะ ไหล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 หน่อย160แอดซอดเราตลอดเลยอะ แอดเป็นคนทุกที่ค่ะที่รัก อันยองฮันเซโยก็อยู่เกาหลีก็อยู่ ร้อยเอ็ดหรือเปล่า LA Los Angeles ค่ะที่รัก Hello ได้คำเดียว คุณมินี่ถึงกับร้องไห้ให้แอดเลยนะคะแอดก็จะหายแล้วนะคะณจุดนี้ โอ้โหหมดเป็นหมื่น จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะโปรดใช้จักรยานอ๋อไม่ใช่วิจารณญาณในการรับชม ตาหลายแอนหมดไหนนะ ต่อไปขออนุญาตเปลี่ยนชื่อจากชูก้าชูก้ารูนชูก้าชูก้าฟรีเป็น ชูก้าชูก้าเกลือนะคะ โอ้โห2,000โอ้เจ็บคอเจ็บคอลุ้นจนเจ็บคอนะ โอ้โหวินมา500โอ้ตื่นเต้นมาก ถ้าเราไม้ละ100เขาจะให้เราไหม ปีเตอร์ลง2ตัวตลอดไม่เข้าใจเลยอ่ะวันนี้ไม่ ขออนุญาตหมุน โอ้โห ได้100ได้มา80เกมนี้ซื้อ feature ได้นะคะแต่มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับ feature เท่าไหร่ feature ลง2ขอตัวขออีกตัวมันมาจ้าตรงนี้ คุณตีสิคะรอ ขอสวยๆก่อนลงไลน์นะพระจันทร์งามๆสักทีได้ไหม โอ้โหเกลือหรือเปล่าเนี่ย พระจันทร์สีแดงหน่อยแล้ว พระจันทร์ไม่ลงเลยพระจันทร์จ๋า พระจันทร์ไม่ลงจริงๆพระจันทร์เหนียวสุดอะ คูณ15โอเค อย่างน้อยยังมีมาบ้างนะคะ 1,500นะ แต่ยังขาดทุนอยู่นะที่รัก อีกตัวนึงได้ไหมอ่ะ โอ้โหลุ้น ลงมาอีกตัว อ้าวหมุนฟรีค่ะรอบนี้ เอาลงไลฟ์ขอจันสวยๆขอพระจันทร์สวยๆ นี่บอกถือว่าโอเคอยู่ โอเคก็อะไรคะคุณนี้ มันหมดเป็นหมื่นแล้วนะวันนี้ โอ้พระจันทร์มาจ้าพระจันทร์สีแดงมา1นะ สีเหลืองสีฟ้ามาอีกหน่อย สวยงาม สีแดงคูณสีแดงดูดของทุกตัวมาไว้ที่ตัวเองนะ โอ้โห สีเหลืองสีเหลืองไม่มาโอ้ยเรานี่ยังไง คุณยิบไปแล้ว ขอทุนคืนขอทุนคืนขอทุนคืน โอ้โหพระจันทร์พระจันทร์ฟ้าพระจันทร์เหลืองไม่ลงเลยนะ สวยงามคูณ41ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด โอ้โหคูณ58ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะงานนี้ แล้วอาจจะได้ทุนคืนก็ได้นะ ถ้าได้บ่อยๆดีเลยครับโอ้โห คุณไม่ได้บอกเกมนี้ต้องเข้าฟรีเก็บคูณใช่ค่ะโอ้โหต้องวินยังไงก่อน น่าจะกลับมา7,000แอดไม่ขาดทุนแล้วนะจ๊ะ แอดพกมา10,000นะวันเนี้ย ยังไงได้มาพันนิดนิดเองโอ้โห ก็ถือว่าไม่แย่นะคะขออนุญาตแคปเลยหน้าจอหน้าเนี้ย สวยงามพระราม8นะ นะจุดนี้แอดขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะเพราะว่า ถ้าเราเล่นต่อเดี๋ยวเราโดนดึงคืนแน่นอนเดี๋ยวจะกินเกลือนะจ๊ะคุณพิมพ์ทองบอกว่าเกือบหลับใช่เลยค่ะคุณพิมพ์ทองมินิเอาจกว้าวเอฟได้กำไรเฉยแต่เมื่อเช้าแอดโดนไปเยอะนะคะฝากไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ อย่าลืมว่าจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะที่รักและไลฟ์ทุกวัน สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ